M42 Duster คือยานเกราะต่อสู้อากาศยานแบบสายพานที่มีชื่อเสียงจากสหรัฐอเมริกา และเคยถูกใช้งานโดยหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงกองทัพบกไทยยานพาหนะคันนี้ถือเป็นสัญลักษณ์ของยุคสงครามเย็น และเป็นตัวอย่างของเทคโนโลยีทางทหารที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามจากอากาศในระดับความสูงต่ำ M42 Duster ถูกพัฒนาขึ้นในช่วงทศวรรษที่ 1950 โดยกองทัพสหรัฐอเมริกาโดยใช้โครงรถถังเบา M41 Walker Bulldog เป็นฐานหลักจุดเด่นของ M42 คือการติดตั้งปืนใหญ่อัตโนมัติโบฟอร์ขนาด 40 มิลลิเมตรจำนวน 2 กระบอกซึ่งสามารถยิงได้อย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง ทำให้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการยิงเป้าหมายที่เคลื่อนที่เร็ว เช่นเครื่องบินโจมตีต่ำและเฮลิคอปเตอร์ ชื่อ Duster มีความหมายเชิงสัญลักษณ์เปรียบเสมือนการ ปัดกวาดศัตรูออกจากท้องฟ้าแม้ว่าตัวรถจะไม่มีระบบเรดาร์เหมือนระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นใหม่ แต่การควบคุมด้วยสายตาและการเล็งแบบแมนนวลกลับทำให้ M42 มีความยืดหยุ่นสูงและสามารถตอบสนองได้รวดเร็วในสนามรบจริง ลูกเรือของ M42 Duster ประกอบด้วยกำลังพล 4 นายได้แก่ผู้บังคับรถพลขับและพลปืน 2 นายตัวรถมีกรอบบางเมื่อเทียบกับรถถังหลัก แต่ก็เพียงพอสำหรับการป้องกันอาวุธเบาและสะเก็ดระเบิด น้ำหนักของรถอยู่ที่ประมาณ 22 ตัน และสามารถทำความเร็วได้ราว 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนทำให้สามารถเคลื่อนที่ตามหน่วยรบแนวหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ว่า M42 Duster จะถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจป้องกันภัยทางอากาศเป็นหลัก แต่ในทางปฏิบัติยานเกราะรุ่นนี้กลับถูกใช้งานอย่างกว้างขวางในการสนับสนุนภาคพื้นดิน โดยเฉพาะในช่วงสงครามเวียดนามปืนโบฟอร์ขนาด 40 มิลลิเมตรมีอานุภาพสูงสามารถโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน เช่นที่มั่นของฝ่ายตรงข้ามยานพาหนะเบาและกำลังพลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในสภาพแวดล้อมแบบป่าและพื้นที่ทุรกันดาร M42 Duster แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและความทนทาน เครื่องยนต์ที่เชื่อถือได้และระบบสายพานที่เหมาะกับภูมิประเทศยากลำบาก ทำให้รถสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างต่อเนื่องแม้ในสภาพที่ไม่เอื้ออำนวย สำหรับกองทัพบกไทย M42 Duster ถูกนำเข้าประจำการในช่วงที่ภัยคุกคามทางอากาศในระดับต่ำยังเป็นประเด็นสำคัญ ยานเกราะรุ่นนี้ถูกใช้เพื่อป้องกันฐานทัพ พื้นที่ยุทธศาสตร์และสนับสนุนการฝึกกำลังพลนอกจากนี้ยังมีบทบาทในการรักษาความมั่นคงตามแนวชายแดนในบางช่วงเวลา แม้ว่าเทคโนโลยีทางทหารจะพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ระบบป้องกันภัยทางอากาศสมัยใหม่ที่ใช้เรดาร์และขีปนาวุธจะเข้ามาแทนที่ M42 Duster ในที่สุดแต่คุณค่าทางประวัติศาสตร์ของยานเกราะรุ่นนี้ยังคงอยู่ M42 เป็นตัวอย่างขององค์การออกแบบที่เรียบง่าย แต่ใช้งานได้จริงและสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์การรบที่เปลี่ยนแปลงไป การปลดประจำการของ M42 Duster ไม่ได้หมายความว่ายานเกราะรุ่นนี้จะถูกลืมเลือน ในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทย M42 ยังคงถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ทางทหาร หรือใช้เป็นสื่อการเรียนรู้สำหรับกำลังพลรุ่นใหม่ เพื่อให้เข้าใจถึงวิวัฒนาการของยานเกราะและระบบป้องกันภัยทางอากาศ เมื่อมองย้อนกลับไป M42 Duster ไม่ได้เป็นเพียงรถต่อสู้อากาศยานเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของยุคหนึ่งในประวัติศาสตร์การทหาร เป็นหลักฐานของความคิดสร้างสรรค์และการรบรับใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในสนามรบ สรุปได้ว่า M42 Duster คือยานเกราะในตำนานที่มีบทบาทสำคัญทั้งในด้านการป้องกันภัยทางอากาศและการสนับสนุนภาคพื้นดิน แม้จะถูกแทนที่ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ แต่ชื่อของ M42 Duster จะยังคงถูกกล่าวถึงในฐานะหนึ่งในยานเกราะที่ทรงอิทธิพลและน่าจดจำที่สุดในประวัติศาสตร์การทหารของโลก และของกองทัพบกไทย